ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่1ธันวาคม 2565 ค่ะ เมื่อวานนี้วันที่16พฤศจิกายน 2565 เนี่ย มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ89 64 46นี่เลยเพราะว่า4664เนี่ยโดดเด่นมากนะคะก็ได้หมดเลยทั้งคนที่ฟังก็ทั้งคนที่มีหนังสือดาวใดเด่นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะฝากเลยนะคะหนังสือดาวใดเด่นปี 2566 นะคะมาแล้วนะคะก็สั่งซื้อกันไปเยอะแล้วล่ะ ใครอยากได้นะสั่งซื้อเลยที่ไลน์ 0618192756 นะคะข้างในเขาจะชัดเจนจะบอกอิทธิพลของดาวแต่ละดวงแล้วก็เด่นแล้วก็รองแล้วก็รหัสรับนะคะก็จะมีให้24แผ่น24งวดนะคะในปี 2566 0618192756 นะคะค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะในวันที่1ธันวาคม 2565 นะคะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ดาวที่อยู่เด่นๆเนี่ย เรือนละองค์นี่เลย3 5 2 7 4ดาวพระคารดาวพระพฤหัสบดีดาวพระจันทร์ดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระพุธ ดาวพระอังคารสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์36และเล็งกันด้วยนะคะระวัง36ให้ดีๆนะและดาวพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะสถิตอยู่ในเรือนของตัวเองคือเรือนของดาวพระพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระจันทร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระราหู28ครั้งนี้นะได้หมดเลย28 08 38นะคะค่ะต่อมาดาวพระเสาร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในจุดจอมฟ้าเลยนะคะระวัง87ต่อไปเรือนละองค์ก็มีดาวพระพุธอีกองค์หนึ่งดาวพระพุธสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดียังไม่มานานแล้วนะ4 5นะคะระวังดีๆเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเดินหน้าหลังจากที่ ลอตเตอรี่จะออก1วันนะคะและดาวพระมฤตยูเนี่ยเดินหน้าวันที่1ธันวาคม 2565 ในเวลา 15:11 น.นะคะเพราะฉะนั้น0เนี่ยโดดเด่น5เนี่ยโดดเด่นนะคะเพราะกำลังขยับนะหรืออีกทีถ้าเราจะมองอีกด้านหนึ่งก็บอกโอ้กำลังยุ่งอยู่ไม่มาหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ0 5เนี่ยเราก็ดูดีๆอาจจะมาสักองค์หนึ่งก็ได้0หรือ5ก็ได้นะคะ ในเวลาประมาณ 15:45 น.เนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีเมษนะคะในวันที่1ธันวาคม 2565 เนี่ยวันที่ลอตเตอรี่ออกเนี่ยดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านพักราศีจากราศีพฤษภมาสู่ราศีเมษ ในเวลาประมาณ 15:11 น.แต่ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ที่เรารอเนี่ยประมาณ 15:45 น.และดาวพระพฤหัสบดียกย้ายในวันรุ่งขึ้นของวันที่2ธันวาคม 2565 ในเวลาประมาณ 3:25 น.นะคะ เพราะฉะนั้น 05 เนี่ยจริงๆแล้วโดดเด่นแต่ท่านมาแล้วนะคะ เราก็มาดูกันว่าพระมฤตยูเนี่ยกุมกับดาวพระราหู ซึ่งทั้งสององค์เนี่ยมาจากเรือนลาภะ โชคลาภ08เนี่ยโดดเด่นมากนะคะอันนี้08เนี่ยโดดเด่นในเรือนของดาวพระอังคาร ซึ่งพระอังคารสถิตเป็นราชาโชคในเรือนกดุมภาการเงิน30มาหรือยัง38นี่หายหน้าไปนานนะหลังจากที่ออก2งวดติดกันนะคะ เพราะฉะนั้นความโดดเด่นของ30 38เนี่ยมีมาก และขอแถมอีกนิดนึงเนื่องจากว่าดาวพระจันทร์เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระราหูอาจจะ28ก็ได้นะคะ กลุ่มดาว3085เนี่ยอาจจะพ่วงเลข2มาด้วยนะคะ แต่ว่าเราดูแค่นี้ก่อนนะ38 30 80 หรือ3585 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เรามาดูกลุ่มที่2 กรณีนี้อาจจะ2 3ก็ได้นะ นอกจาก28เพราะว่า2อยู่ในเรือนของพระราหู ดาวพระจันทร์อยู่ในเรือนของพระราหูเนี่ยซึ่งมาจากเรือนพันธุด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น28หรือ23เนี่ยโดดเด่น อาจารย์ว่า23เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ต่อไปถ้าไม่23ก็จะกลายเป็น27นะหรือว่า37เพราะว่าดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในจุดจอมฟ้านะคะ จะได้ทั้ง27 78 แล้วก็73นะคะ ส่วนดาวพระพุธเนี่ยอาจารย์ให้45 24ก็มีสิทธิ์นะคะ ส่วนดาวนี้เลย169ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระเกต69มายาง เราก็จับเลยนะ16 69แล้วก็19ทีนี้ท่านสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร เอาพระอังคารมาตีดาวกลุ่มนี้เลย31 36 39นะคะ มีแค่นี้เองนะ ดาวในวันนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ท่านมาในรูปแบบที่งดงามยิ่ง เพราะเป็นดวงพระจันทร์ครึ่งซีกที่ได้ตำแหน่งลัคนาคุมพล ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ80 32 27 37 87 และก็07 แล้วก็รองมาก็คือ 45 85 และรองสุดท้าย 3136 แล้วก็39 นะคะ มีแค่นี้เอง ค่ะ ก็ค่อยๆฟังทวนดูนะ ค่อนข้างเยอะเพราะดาวอยู่ในตำแหน่งที่งดงามในรูปของพระจันทร์ครึ่งซีก ถ้าลดลงมาอีกก็จะเป็น 80 35 32 37 และก็ 27 นะคะ อาจารย์ให้แค่นี้เองนะค่ะ ก็ในวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ